สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel ของเรานะครับ ช่องที่จะรวบรวมข่าวสารเกี่ยวกับ iPhone นะครับ iPhone รุ่นใดลดราคา หรือว่ามีโปรที่น่าสนใจที่สุดในแต่ละเดือนนะครับ เราก็จะนำมาทำคลิปรีวิวให้ท่านได้ดูกันเป็นประจำแบบนี้ ท่านอยากจะซื้อ iPhone รุ่นไหน แล้วอยากจะเช็คราคาก่อนที่จะซื้อนะครับ ไม่ว่าจะเป็นซื้อพร้อมโปรเน็ตหรือว่าซื้อแบบไม่ติดโปรนะครับ ก็สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับ จะมีโปรใหม่ๆสำหรับ iPhone ทุกรุ่นเลยนะครับ มาอัปเดตให้แบบนี้ทุกเดือนรวมไปถึงก็ยังมีการนำ iPhone รุ่นต่างๆ มาแกะกล่องรีวิวให้ดูกันด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้เป็นคิวของ iPhone รุ่นใหญ่นะครับ iPhone 13 Pro Max ที่จะมาอัปเดตราคาในเดือนสิงหาคมให้ได้ดูกันนะครับเผื่อว่าท่านใดที่กำลังอยากจะซื้อ iPhone รุ่นนี้ แล้วอยากจะเช็คราคานะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max เดี๋ยววันนี้ผมสรุปโปรโมชั่นทั้งหมดมาให้นะครับมีโปรที่ต้องบอกเลยว่าน่าซื้อนะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร ก็มีการปรับลดราคาลงมาแล้วนะครับซึ่งตอนนี้ก็สามารถซื้อได้ในราคาไม่ถึง 40,000 บาทนะครับสำหรับเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปร เพราะว่าเดือนหน้านะครับ iPhone 14 ก็จะมีการเปิดตัว แน่นอนว่า iPhone รุ่นเก่านะครับก็จะมีการปรับลดราคาลงมานะครับส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตก็มีโปรโมชั่นที่น่าซื้อเหมือนกันนะครับไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าจ่ายเฉพาะค่าเครื่องเท่านั้น ซึ่งรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมสรุปมาให้ทั้งหมดในคลิปนี้นะครับไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max อัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ 10 สิงหาคมปี 2022 นะครับเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากแอป Lazada กันก่อนร้านแรกที่นำมาให้ดูกันนะครับ iPhone 13 Pro Max เครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 42,900 บาทนะครับก็ลดราคาเหลือ 39,990 บาทนะครับแล้วก็พิเศษเขามีคูปองส่วนลดเพิ่มเติมให้ด้วย ยังไงแล้วท่านสามารถกดเข้าไปดูกดเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยนะครับอยากผ่อนก็ผ่อนได้สูงสุด 10 เดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น 0% ผ่อนเดือนละ 3,999 บาทนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับรวมถึงสีใหม่ด้วยสีเขียวนะครับความจุเริ่มต้นที่ 128 กิกะไบต์ถึง1เทราไบต์นะครับสินค้าก็เป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกจัดจำหน่ายโดยทาง Apple นะครับมาขายผ่านทาง Lazada ลดราคาให้แล้วนะครับเหลือ 39,990 บาท ท่านไหนที่อยากจะซื้อกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ Lazada ดูต่อกันที่ร้านที่ 2 นะครับเป็นอีก 1 ร้านสำรองนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max โมเดลไทย No Activate นะครับเครื่องศูนย์เครื่องใหม่เครื่องแท้ รับประกันศูนย์ให้ด้วยนะครับจากราคาปกติ 42,990 บาท ก็ลดเหลือ 43,229 บาทนะครับถ้าใช้คูปองส่วนลดลดราคาลงได้อีกนะครับก็จะต่ำกว่า 40,000 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 4 ความจุนะครับสำหรับสีก็มี 5 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วันมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ 2 ส่งท้ายกันที่ราคาจากร้านสุดท้ายจัดจำหน่ายโดยร้าน Banana IT นะครับมาขายผ่านทางแอป Lazada สำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับเครื่องแท้ศูนย์ไทย จากราคาปกติ 42,900 ก็ปรับลดราคาลงมาเหลือ 41,100 บาทนะครับมีให้เลือก 3 สี สีกราไฟต์สีทอง แล้วก็สี Sierra Blue นะครับความจุมี 128 แล้วก็ 256 กิกะไบต์ราคาต่างกันนิดหน่อยนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้สินค้าเป็นของแท้ 100% เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับนี่เป็นราคาล่าสุดสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากแอป Lazada นะครับวันนี้เลือกมาให้ดูกัน 3 ร้านค้า ท่านชอบของร้านไหนสามารถเลือกซื้อได้นะครับกดเข้าไปดูรายละเอียดกันก่อน ไปรับคูปองส่วนลดนะครับถ้าเราสนใจค่อยทำการสั่งซื้อ ไปดูต่อกันที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ร้านแรกที่นำมาให้ดูกันจัดจำหน่ายโดยร้าน Studio 7 นะครับตัวเครื่องเป็นโมเดลไทยศูนย์ไทยนะครับมีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีสำหรับราคาเริ่มต้นที่ 41,100 บาทนะครับเป็นความจุ 128 GB ถ้าเป็น 256 GB ขายอยู่ที่ 44,900 นะครับแล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง ในส่วนของสีมีให้เลือก 4 สีนะครับจะขาดเฉพาะสีเงินเท่านั้น สินค้าก็เป็นของแท้ 100% นะครับเปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็ส่งฟรีให้ทั่วไทยท่านไหนที่สนใจอยากจะซื้อสามารถเข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ Shopee อีกร้านหนึ่งเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ iPhone 13 Pro Max จัดจำหน่ายโดยร้าน iStudio นะครับร้านนี้ก็จะมีหน้าร้านด้วยตามห้างสรรพสินค้า ในเรื่องของราคาก็เริ่มต้นเท่ากันเลยนะครับกับทางด้านร้าน Studio 7 นะครับก็คือ 41,000 บาทสำหรับความจุ 128 GB ถ้าเป็น 256 GB ก็ 45,000 บาทนะครับมีโค้ดส่วนลดเพิ่มเติมจากร้านให้ แล้วก็ฟรีค่าจัดส่ง แต่ว่าสีร้านนี้มี 3 สีนะครับสีกาไฟสี Sierra Blue แล้วก็สี Alpine Green นะครับก็จะขาดสีเงินแล้วก็สีทอง สินค้าเป็นของแท้ 100% นะครับก็คือเป็นเครื่องศูนย์ไทย เปลี่ยนคืนได้ภายใน 15 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีนะครับท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้เลยนะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max จากทางด้านแอป Shopee ลิงก์ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปนะครับปิดท้ายกันที่ราคาจากแอป JD Central นะครับร้านแรกที่นำมาให้ดูกัน iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB เครื่องแท้ศูนย์ไทยนะครับจากราคาปกติ 42,900 บาท ก็ลดเหลือ 39,990 บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนได้ 10 เดือนนะครับดอกเบี้ยเป็น 0% ก็คือผ่อนเดือนละ 3,999 บาท มีให้เลือกทั้งหมด 5 สีนะครับสินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับร้านแรกนี้นะครับ 29,990 สำหรับ iPhone 13 Pro Max ความจุ 128 GB ก็เข้าไปสั่งซื้อได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ปิดท้ายกันที่รุ่นความจุ 256 GB นะครับจากราคาปกติ 46,900 ก็ลดเหลือ 42,990 บาท น่าจะเป็นแอปที่ขายถูกที่สุดนะครับสำหรับความจุ 256 GB วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้นะครับอยากจะผ่อนได้สูงสุด 10 เดือน ผ่อนเดือนละ 4,299 บาทต่อเดือนนะครับมีให้เลือกทั้งหมด 5 สี สินค้าเปลี่ยนคืนได้ภายใน 7 วัน แล้วก็มีประกันจากศูนย์ Apple ให้ 1 ปีเหมือนกันนะครับท่านใดที่อยากจะซื้อสำหรับ iPhone 13 Pro Max นะครับความจุ 128 แล้วก็ 256 GB จากทางด้านแอป JD Central นะครับสามารถกดเข้าไปดูรายละเอียดแล้วก็สั่งซื้อกันได้นะครับที่ลิงก์ของ JD Central ก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิป นี่ก็จะเป็นสรุปราคาเครื่องเปล่าทั้งหมดสำหรับ iPhone รุ่นท็อปปัจจุบันนะครับ iPhone 13 Pro Max มีมาให้ดูกันหลายร้านนะครับท่านชอบของร้านไหนก็สามารถเลือกซื้อได้เลย ส่วนการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตจากทั้ง 3 ค่ายมือถือนะครับเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นดูกันที่ค่ายแรกก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ iPhone 13 Pro Max มีให้เลือก 2 ความจุ ราคาการซื้อเครื่องพร้อมโปรสำหรับความจุ 128 GB ซื้อได้ในราคา 27,500 บาทนะครับซึ่งก็จะมีรายละเอียดของโปรเน็ตให้เลือกกัน 3 แบบ มาดูกันที่โปรแรกนะครับเป็นรายเดือนเดือนละ 1499 โปรนี้ซื้อได้ราคา 27,500 บาทเลยนะครับซึ่งก็ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าจ่าย 27,500 ก็รับเครื่องกลับไปใช้งานได้เลยนะครับต่อมาตรงกลางเป็นรายเดือนเดือนละ 1099 ซื้อได้ราคา 35,000 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน แล้วก็โปรสุดท้ายซื้อได้ราคา 33,600 บาท เป็นโปรรายเดือนเดือนละ 699 นะครับไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า ซึ่งทุกโปรมีสัญญาในการใช้งาน 18 เดือนนะครับท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อ หรือว่าอยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ dtac Shop ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max 27,500 บาทเท่านั้น ดูต่อกันที่ค่ายที่ 2 เป็นของค่าย True Move H นะครับ iPhone 13 Pro Max เริ่มต้น 29,600 บาท มีให้เลือกครบทุกสีนะครับ ความจุเริ่มต้นที่ 128 GB สั่งซื้อออนไลน์ใส่โค้ดได้รับส่วนลดเพิ่มอีก 1,000 บาทนะครับ ถ้าอยากจะซื้อออนไลน์ก็สามารถเข้าไปสั่งซื้อได้ที่หน้าเว็บไซต์ของ True Move H นะครับ ส่วนโปรเน็ตรายเดือนก็มีหลายแบบให้เราเลือกเลยนะครับ เรามาไล่ดูกันทีละโปรนะครับ แบบแรกเป็นโปรสำหรับลูกค้าใหม่นะครับ ท่านที่ไปเปิดเบอร์ใหม่กับทางด้านค่าย True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 นะครับ ซื้อได้ราคา 31,600 มีค่าเน็ตล่วงหน้าด้วย 2,140 บาทนะครับ แล้วก็โปร 1399 ซื้อได้ราคา 33,100 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,605 บาท โปรสุดท้ายรายเดือนเดือนละ 1199 นะครับ ซื้อได้ราคา 34,100 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,284 บาท สัญญาในการใช้งาน 12 เดือนทุกโปรนะครับ ต่อมาเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบัน True Move H แบบรายเดือนนะครับ ใช้งานมามากกว่า 1 ปีขึ้นไป แล้วก็ไม่มีสัญญานะครับ ซื้อได้ราคา 31,600 โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้านะครับ คนที่อยากจะเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือน ก็ซื้อได้ราคา 31,600 บาทเหมือนกัน โปรการย้ายค่ายออนไลน์นะครับ ซื้อได้ราคา 29,600 เมื่อย้ายค่ายมาใช้ True นะครับ แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1699 พร้อมกับจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 นะครับโปร 1399 ซื้อได้ราคา 32,100 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,600 แล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 33,100 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าประมาณ 1,200 บาท สัญญา 12 เดือนทุกโปรนะครับโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมพร้อมเปิดเบอร์ใหม่นะครับซื้อได้ราคา 33,900 เมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ 1199 ค่าเน็ตล่วงหน้า 3,200 นะครับแล้วก็โปร 799 ซื้อได้ราคา 37,400 ค่าเน็ตล่วงหน้า 2,140 บาท สัญญา 12 เดือนทั้ง 2 โปร ส่วนเครื่องเปล่านะครับจากราคาปกติ 42,900 ก็ลดเหลือ 41,000 บาทนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้ออยากจะทราบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับไปหาซื้อไปสอบถามกันได้เลยที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับสำหรับ iPhone 13 Pro Max ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายสำหรับค่าย AIS นะครับ iPhone 13 Pro Max ถ้าย้ายค่ายเบอร์เดิมรับส่วนลดเพิ่มสูงสุด 9,500 บาทนะครับซึ่งก็จะมีให้เลือกประมาณ 3 แบบ มีตัวอย่างมาให้ดูนะครับแบบแรกเป็นรายเดือนเดือนละ 1599 ซื้อได้ราคา 31,500 จ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า 1,500 บาทนะครับแล้วก็โปร 1199 ซื้อได้ราคา 33,700 ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าโปร 699 ซื้อได้ราคา 36,200 ไม่ต้องจ่ายล่วงหน้าเหมือนกันนะครับซึ่งถ้าท่านใดสนใจอยากจะซื้อสามารถไปสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมไปหาซื้อกันได้เช่นเดียวกันนะครับที่ศูนย์ AIS Shop ทุกสาขาโอเคนะครับนี่เป็นการสรุปราคาล่าสุดทั้งหมดโปรโมชั่นล่าสุดทั้งหมดของ iPhone 13 Pro Max นะครับ iPhone รุ่นท็อปรุ่นใหญ่ที่สุดในตอนนี้ท่านชอบแบบไหนสามารถเลือกซื้อได้เลยอยากจะซื้อเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษก็สั่งซื้อกันได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับส่วนถ้าอยากจะซื้อพร้อมโปรเน็ตก็ไปซื้อได้ตามศูนย์มือถือไม่ว่าจะเป็นศูนย์ True ศูนย์ AIS รวมไปถึงศูนย์ dtac นะครับชอบแบบไหนก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่านผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้าสวัสดีครับ